สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้อยู่เรื่องเดิมนะครับ คือการหารเศษส่วนนะครับ ซึ่งกฎการหารเศษส่วนก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะอยู่คลิปไหนก็ตาม ถ้าเป็นการหารเศษส่วนกฎว่าไงลูก การหารเศษส่วนครับ เปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณใช่ไหมแล้วกลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารให้เป็นคูณนะครับ แล้วกลับเศษเป็นส่วนคำว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณคือเปลี่ยนเครื่องหมาย กลับเศษเป็นส่วนคือตัวหลังครับ ตัวหารน่ะตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ สลับบนล่างโอเคไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน แต่ถ้ามีอะไร ถ้ามีจำนวนคละนะครับ ให้ทำไงก่อนลูกให้คูณแล้วบวกก่อนเสมอโอเคไหมถ้าเจอจำนวนคละให้คูณแล้วบวกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำการหาร ได้นะครับ แล้วการคูณล่ะทำยังไงทบทวนการคูณหน่อย การคูณเศษส่วนทำไงครับ การคูณเศษส่วนให้ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อนนะครับคำว่าตัดทอนคือตัดบนตัดล่างโอเคไหมตัดทอนคือตัดบนตัดล่าง บนกับบนตัดได้ไหมไม่ได้ล่างกับล่างก็ตัดไม่ได้นะครับ ตัดบนตัดล่างเท่านั้นนะ จะตัวบนอยู่เฉียงกันกับล่างก็ได้นะครับ ขอให้ตัวหนึ่งอยู่บนตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ล่างก็ได้ นะครับนะให้อยู่บนอยู่ล่างนะครับโอเคนะตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อนนะครับ แล้วทำไงเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนโอเคไหมครับเศษคูณเศษคือตัวบนคูณกันส่วนคูณส่วนคือตัวล่างคูณกันนั่นเองอ้าวป้ายลองดูตัวอย่างเลยครับ ข้อแรกครับ1เศษ2ส่วน3หารกับ5ส่วน4เหมือนโจทย์ข้อนี้ลูกเราเจออะไรครับ เปิดมาปุ๊บเจออะไรเลย เจอแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ยแบบเนี้ย จำนวนอะไรจำนวนคละนะครับจำนวนคละนะครับ ถ้าเจอจำนวนคละแบบนี้ให้ทำไงก่อนลูกให้คูณแล้วบวกก่อนใช่ไหมครับ ตัวหลังเป็นจำนวนคละไหมไม่เป็นก็เหมือนเดิมใช่ไหมวิธีการทำครับมาดูนะครับ ข้อแรกครับเราต้องจัดการตัวหน้านะครับ โดยการคูณแล้วบวกนะคูณแล้วบวก3คูณ1เป็น3บวกกับ2เป็นอะไรครับ3 1 3บวก2เป็น5เนาะเศษ5ส่วน3นี่คือตัวหน้า ตัวหลังยุ่งกับมันไหมครับ ตัวหลังไม่ยุ่งครับ เพราะมันเป็นเศษส่วนอยู่แล้วนะครับ ก็ยกมาเลยนะครับ บรรทัดที่1โอเคไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรทัดแรก ไปต่อนะอ้าวไปต่อครับ บรรทัดถัดไปครับ ตอนนี้ทั้ง2ตัวนะครับ ทั้งตัวหน้านะครับ และตัวหลังต่างก็เป็นเศษส่วนหมดแล้วใช่ไหม อ้าวการหารเศษส่วนทำอย่างไร เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนตัวหน้าครับ ตัวหน้าหรือตัวตั้งยุ่งไหมครับ ย้ำเสมอตัวตั้งไม่ต้องไปยุ่งครับ ตัวตั้งก็ตั้งเอาไว้เฉยๆลูกตั้งไว้เลยครับ แล้วเครื่องหมายหารเปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหลังกลับเศษเป็นส่วนจากเดิม5ส่วน4กลายเป็นเศษ4ส่วน5ได้ไหมครับ ดังนั้นตอนนี้ครับ นะครับสีฟ้าที่ครูระบายอยู่ตรงนี้ครับมันคือการหารหรือการคูณแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นการคูณแล้วนะครับดูเครื่องหมายสิลูก ดังนั้นการคูณเศษส่วนครับทำอย่างไร ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อนครับเช็คครับบนกับล่างตัวไหนที่ตัดกันได้ที่หารกันได้ เห็นชัดเจนครับข้อนี้ง่ายครับใจดีใจดี อะไรเนี่ย5กับ5ครับตัดกันได้ไหมตัดกันได้ก็สูตรคูณแม่ไหนล่ะแม่5เลยครับก็5 1 5 5 1 5ไง ได้ไหมเอาเช็คครับมีเลขไหนที่ตัดกันได้อีกบ้างบนกับล่างนะย้ำว่าบนกับล่างนะ มีไหมครับ ไม่มีนะครับถ้าไม่มีแล้วทำไงครับคูณเลยใช่ไหมก็เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนะครับเอาเศษคูณเศษครับ1คูณ4ได้อะไรลูก ได้4นะครับ3คูณกับ1ก็ได้3ข้อนี้ตอบเศษ4ส่วน3ครับเสร็จเรียบร้อยดังนั้นมันเหมือนกับคลิปที่แล้วไหมลูกคล้ายกันกับคลิปที่แล้วใช่ไหมครับเพียงแต่เป็นไงเพิ่มบรรทัดนี้มาใช่ไหมเนี่ย เพิ่มมาอีก1บรรทัดนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนตัวนี้ใช่ไหม จำนวนคละนะครับนอกนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยถ้าเกิดในคลิปที่แล้วเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดทำโจทย์ได้ก็คลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับไปลองดูตัวอย่างข้อที่2ครับ15หาร2เศษ5ส่วน6นะครับข้อนี้ ตัวไหนไม่เป็นเศษส่วนที ก็ทั้ง2ตัวใช่ไหม ยังไม่เป็นเศษส่วนที่คุ้นตาทีใช่ไหม ตัวหน้ามันก็ยังไม่มีตัวส่วนใช่ไหมครับตัวหลังก็เป็นจำนวนคละนั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้เราต้องเปลี่ยนทั้งหน้าและหลังเลยนะครับตัวหน้าเปลี่ยนง่ายครับมาเปลี่ยนตัวหน้าก่อน15แบบนี้เราต้องรู้เองครับมันคือ15ส่วนอะไร เศษ15ส่วน1ต้องรู้เองว่ามีตัวล่างเป็นเลข1นะครับก็15ส่วน1ใช่ไหมครับ ยังหารอยู่นะเพราะเรายังไม่เข้าสูตรการหารเราใช้แค่สูตรการ เปลี่ยนจำนวนคละอยู่นะครับตัวหลังเป็นจำนวนคละใช่ไหมทำยังไงอ่ะจำนวนคละ ก็คูณแล้วบวกใช่ไหมลูกเอามาครับคูณแล้วบวกคูณ แล้วบวกก็6 2เป็น10อะไร12บวกกับ5ครับเป็นเท่าไหร่ลูก12บวกกับ5เป็น17เศษ17ส่วนด้วย6โอเคไหม ได้นะครับตอนนี้ทั้ง2ตัวนะครับเนี่ยทั้ง2ตัว ระบายดีกว่าสีฟ้าครับสีฟ้าของครูทั้ง2ตัวนะครับที่เราแปลงเมื่อกี้ลูก มันเป็นเศษส่วนหรือยังมันเป็นเศษส่วนเรียบร้อยนะครับไม่มีจำนวนคละแล้วนะครับมีส่วนหนึ่งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับถ้าเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับก็เข้าสู่การหารเศษส่วนการหารเศษส่วนว่าไงลูก ก็ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำไหม ไม่ใช่นั่นการคูณการหารทำไง เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนใช่ไม่ใช่นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวตั้งคือตัวหน้านะครับมีในสูตรไหม ไม่มีในสูตรครับดังนั้นตัวตั้งก็ดึงลงมาเลยครับตั้งเอาไว้เฉยๆตั้งเอาไว้เลยอย่าไปยุ่งกับมันนะครับบรรทัดต่อมาตัวตั้งครับตั้งไว้นะครับ15เนาะ ตั้งเอาไว้อย่าไปยุ่งกับมันเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณตัวหลังกลับเศษเป็นส่วนคือสลับบนล่างนะครับ6อยู่บน17จะไปอยู่ข้างล่างได้ไหมครับ ต่อไปตอนนี้ กลายเป็นอะไรละดูในกรอบสีฟ้านะครับดูในกรอบสีฟ้า มันคือการอะไรเนี่ยแบบนี้ การคูณเศษส่วนแล้วใช่ไหมใช่การคูณเศษส่วนว่าอย่างไรครับตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำใช่ไหมตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำคำว่าตัดทอนคือตัดบนตัดล่างใช่ไหมเช็คครับคู่ไหนที่ตัดบนตัดล่างได้ครับคู่ไหนครับที่หาเลขมาหารได้ เช็คซิเวลาเช็คก็เช็คยังไงก็ดูทีละเลขครับ15ดูกับ1ดูไหมครูบอกแล้ว1ไม่ต้องมายุ่งนะครับดูกับ17ซิมีไหม15กับ17ไม่มีนะครับไม่มีเนาะมีแค่1เท่านั้นนะครับที่หารได้นะครับ6กับ17ก็ไม่มีใช่ไหมครับบางคนบอกมีครูนี่15กับ6ตีตายเลยนะครับตีมือเลยนะครับ ครูบอกแล้วการตัดทอนคือตัดบนตัดล่างนี่มันอยู่บนทั้งคู่ได้ไหมไม่ได้นะครับดังนั้นข้อนี้ตัดไม่ได้ครับ ถ้าตัดทอนไม่ได้ทำยังไงเลยก็คูณเลยครับ ตัดไม่ได้ก็อย่าไปตัดมันนะครับก็คูณเลยเนี่ยตัดไม่ได้ก็คูณซะนะครับ คูณซะครับ15คูณกับ6ครับได้เท่าไหร่ดี15คูณ6ได้90นะครับ1คูณ17ก็ได้17ตอบเศษ90ส่วนด้วย17เป็นคำตอบครับแค่นี้เอง อ้าวไปลองดูข้อต่อไปครับ2เศษ1ส่วน4หารกับเศษ8ส่วน12ครับข้อนี้ตัวไหนครับที่ต้องจัดการแปลงร่าง ข้อไหน ข้อนี้นะครับตัวแรกใช่ไหมตัวหน้าครับเพราะมันเป็นจำนวนคละใช่ไหมตัวหลังต้องยุ่งไหม ตัวหลังไม่ต้องยุ่งนะครับถ้าไม่ต้องยุ่งก็จัดการตัวหน้าครับมาเท่ากับตัวหน้าทำไงลูกคูณแล้วบวกใช่ไหมครับคูณ แล้วบวก4 2เป็น8บวก1เป็นอะไรครับเป็น9ดังนั้นตัวหน้าจะกลายเป็น9ส่วน4โอเคไหมนะครับตัวหลังเหมือนเดิมนะครับเพราะเป็นเศษส่วนที่สวยงามอยู่แล้วนะครับได้นะดังนั้นตอนนี้ครับ ดูในกรอบสีฟ้าของครูมีตัวไหนต้องแปลงอีกไหมไม่มีแล้วนะครับทุกตัวมีเศษมีส่วนครบไม่มีจำนวนคละโผล่ขึ้นมาแล้วดังนั้นเข้ากฎการหารเศษส่วนครับว่าไงครับการหารเศษส่วน ทำไงดี เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมครับตัวตั้งคือตัวหน้าเนี่ยตัวหน้าเป็นไงครับ ตัวหน้าตัวตั้งก็ตั้งเอาไว้เฉยๆใช่ไหมฮะเอามาตั้งไว้เลยลูก9ส่วน4ใช่ไหมครับเปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหมกลับเศษเป็นส่วนเนี่ยตัวหลังกลับเศษเป็นส่วนจากเดิม8อยู่บน8ต้องไว้ไหน8ต้องไว้ล่าง12ต้องขึ้นด้านบน โอเคนะต่อไปครับจัดการตอนนี้มันคือรูปการอะไรและการหารหรือการคูณครับดูในกรอบสีเขียว การอะไรเนี่ย การคูณครับการคูณเศษส่วนว่าอย่างไรตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อนแล้วเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนครับตัดบนตัดล่างคู่ไหนได้บนล่าง เช็คซิคู่ไหนได้ คู่ไหนได้ลูกลองดูครับ4กับใคร4กับ12ครับเลขอะไรหาร4หาร12ได้ครับเลขอะไรหาร4หาร12ได้ หรือพูดอีกภาษาหนึ่งนะครับหรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็ได้นะครับก็คือ4กับ12อยู่ในสูตรคูณแม่ไหนนะครับแม่ไหนล่ะมี4มี12โผล่ขึ้นมาเนี่ย สูตรคูณแม่ไหน คำตอบคือแม่2ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือแม่4ได้ไหมแม่4ได้นะครับนักเรียนจะใช้2ก็ไม่ผิดนะครับเพียงแต่ถ้าเกิดนักเรียนใช้2มันต้องตัดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นครูขออนุญาตใช้4เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ท่องแม่4ครับ4 1 4นะครับ4 1 4 4 3 12เช็คครับมีคู่ไหนครับตัดทอนได้อีกบนกับล่างนะย้ำว่าบนกับล่างนะครับถ้าเกิดนักเรียน ตัด2ตัวนี้มานะครับตีมือนะครับ พอทั้ง9ทั้ง3อยู่บนทั้งคู่ตัดกันไม่ได้นะย้ำนะตัดบนตัดล่างนะตัดบนตัดล่างนะมีไหมครับ ไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้วนะครับไม่มีตัวไหนที่ตัดทอนกันได้แล้วถ้าตัดไม่ได้แล้วทำไงครับทีนี้คูณกันเลยนะครับคูณกันเลยก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับมาเศษคูณเศษครับ9คูณ3ได้เท่าไหร่27ครับส่วนคูณส่วน1คูณ8ครับได้8เสร็จเรียบร้อยโอเคไหมได้นะครับดังนั้นการบ้านวันนี้ฝากหนึ่งหน้านะครับฝากการบ้านไปในหน้าที่38นั่นเองนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ